เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนนี่คงนะครับ ก็สำหรับในวันนี้เราก็จะมาเอ่ออัปเดตข่าวด่วนเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อตู้ ตัวละครแบบใหม่ที่กำลังจะเข้ามาใน patch สองจุดสาม ซึ่งถ้าเราตามข่าวลือหรือว่าถ้าเราตามเอ่อ leak ต่างๆจากในกลุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะได้ยินมาว่าเอ้ยจะมีตู้ของอาเบลโดแล้วก็ตู้ของอิโต้ที่จะมาพร้อมกับโกโลเนาะจะมาใน patch สองจุดสาม แล้วคราวเนี้ยมีผู้ใช้คนหนึ่งอยู่ในกลุ่ม Genshin Worldwide เนาะได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของเออระบบสุ่มตู้แบบใหม่ นั่นก็คือตู้ของยูล่า ที่จะเข้ามาพร้อมกับ a เบโดด้วย บางคนจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันจะเป็นเหมือนกับ ตู้อาวุธหรือเปล่าที่แบบว่าจะเป็นสองตัวละครพร้อมกันมาในตู้เดียวกันอะไรมานี้เอ่อความจริงไม่ใช่นะครับ มันอ่าเรามาดูคำอธิบายตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เขาบอกว่าตู้ตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้ามาใน patch สองจุดสาม เนี่ยก็คือมันจะเป็นมันจะเป็นตู้อเบลโดกับตู้ยูล่าที่จะเข้ามาพร้อมกัน แล้วตู้ตัวเนี้ยเขาจะใช้ชื่อตู้ว่า Character Event Wish ทู ซึ่งตรงนี้ผมขอใช้ชื่อว่าเป็นเป็นตู้ rerun ละกันเนาะมันจะได้เข้าใจได้ง่ายๆ เป็น rerun banner หรือว่าตู้ rerun ซึ่งตัว สองจุดสาม เนี่ย เวลาเข้ามาปุ๊บ เราจากที่เราจะมีตู้สุ่มทั้งหมด สี่ ตู้ หรือเอ้ยทั้งหมด สาม ตู้ ก็คือจะมีตู้ตัวละคร ตู้อาวุธ แล้วก็ตู้ตู้ปกติหรือว่าตู้ Standard Banner ไม่รวมตู้โนเอลนะ มันจะมีปกติเราจะมีทั้งหมด สาม ตู้ แต่ถ้าสมมติว่าเราแต่ถ้าสมไม่ใช่ถ้าสมมติดิ แล้วถ้า สองจุดสาม เข้ามาปุ๊บเนี่ย แล้วข้อมูลนี้เป็นจริง เราจะมีทั้งหมด สี่ ตู้ มันจะมีตู้ตัวละครที่เป็นตู้ตัวละครปกติ เอ้ยไม่ใช่ตัวละครปกติ เป็นตู้ตัวละครเลย แล้วก็ตัวละครสำหรับ rerun แล้วก็ตู้อาวุธกับตู้ปกติประมาณนี้ ซึ่งตรงเนี้ยมันทำมันเป็นการสุ่มแบบใหม่ที่ทางหมีเขา เอ่อไม่รู้ไม่รู้ว่าทำได้คือตั้งใจทำเพื่ออะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็เออมันเป็นฟีเจอร์ใหม่ถือว่าก็ถือว่าโอเค อ่ะเรามาดูรายละเอียดตู้ตู้นี้กันดีกว่าว่าตู้ที่สี่ที่มาเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับ ตู้ สำหรับตู้ rerun เนี่ยมันจะมาตู้แยก มันจะมาตู้แยกกัน มันจะเป็นอีกตู้หนึ่ง ก็คือถ้าสมมติว่าเอเบลโดมาปุ๊บ แล้วยูล่าเป็นตัวละคร rerun มันก็จะ rerun เป็นอีกตู้หนึ่งเลย ก็คือเราจะมีตู้ตัวละครสองตัวให้เรากดสุ่มกัน คือปกติแล้วตู้สามตู้เนี่ย มันจะคิด rate แยกกันใช่ไหม ตู้ตัวละคร ตู้อาวุธ ตู้ standard banner มันจะคิด rate แยกกัน มันก็คิด rate แยกกันปกตินั่นแหละ แต่ตู้ rerun ตัวเนี้ยจะมาคิด rate รวมกันกับตู้ตัวละคร หมายถึงอะไร หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเรามี เออเราสุ่มไปแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบ หมุนหรือว่า ห้าสิบ roll ใช่ปะ ในตู้อเบลโด ในตู้ยูล่าก็จะมี ห้าสิบ หมุนเหมือนกัน และถ้าสมมติเราถึง soft pity roll ที่ เจ็ดสิบห้า ในตู้ยูล่าก็จะเป็น soft pity เหมือนกัน และถ้าสมมติว่าเรามีการันตีของตู้ยูล่า แต่ตู้อาเบลโดก็จะมีการันตีเช่นกัน ดังนั้นมันทำให้เรา ผมไม่รู้นะว่ามันจะ save มันจะช่วย save เพชรเยอะมากแค่ไหน หรือมันจะทำให้เราช่วยเปลืองเพชรมากแค่ไหน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันขึ้นอยู่กับการบริหารเพชรของแต่ละคนเนาะ ก็ตู้โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ สรุปอีกรอบนึงก็คือ ตามข่าวที่ปล่อยมานั้นก็คือจะเป็นอย่างนี้คือตู้อาเบลโดและตู้ยูล่าจะมาพร้อมกัน เราจะมีทั้งหมดสองตู้ให้กดพร้อมกัน และสองตู้นี้จะคิด rate ด้วยกัน แต่แยกกันนะ แต่แยกกัน แยกกันกดนะ คนละตู้นะ รวมไปถึง ตู้ของอิโต้ที่จะมาพร้อมกับโกโล อันนี้ก็จะมาเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวละคร rerun เหมือนกับ เอ่อ ตู้อาเบลโดไหม ก็ข่าวก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อน โอเค แล้วก็เย็นนี้อย่าลืมไปดูนะครับผม คลิป ไม่ใช่คลิปสิ วันนี้เรามีเปิด อ่า เปิดแพท สองจุดสาม จากมิ จาก เอ่อ พี่หมีเรานะครับผม อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ